โอเค ฮัลโหลสกายขอต้อนรับสู่ Project Polaro แล้ววันนี้ก็อยู่กับแคนแคนส์และเควินเหมือนเดิม ซึ่งเควินไปเมืองอื่นแล้ว หลังจาก EP ที่แล้วที่เราผ่านตรงนั้นไปแล้ว ก็ เอ้ยชูชูชู เราอยู่ในถ้ำกันเลยนะ นี่ กด run ไปเลยไม่ใช่โปเกมอนที่ต้องการ
เทคเหรอ การเทคแรกอะไรเราไม่ต้องใช้เทคสอง
อะไรนะ
ทำไมต้องถ่ายอีกรอบเออมัน
เอาชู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  เออเควินเดี๋ยวเราส่งเอเทคหนึ่งให้เราอยากรู้เสียงมันจะเป็นยังไงเวลาอัด
ไอชีวิตเลมอนเขาเรียกเป็นเหรอคุณ
เอ้ยไอพิกเซมอนคุณเป็นไม่ใช่เรา
อันนั้นคุณ
อ้าวอานันฮอทดอก
โอเคครับจ้ะ
<laughs> ย้อนไปเลย นี่ ในถ้ำค่อนข้างที่จะเจอโปเกมอนเยอะมากมาก
การสู้กันเปล่า
เดี๋ยว ขอ ทำอะไรบางอย่าง
เทคแรกเป็นไร
ปลาลาสเหรอ รันรัวๆ รันรัวๆแล้วเจอโปเกมอนรัวๆด้วย อ่ะสู้หน่อยก็ได้เอาเลเวล โอ้ ทำไมสู้ไม่ได้นี่
วัฒนาการตอนเรื่อง33
เราจำไม่ได้แล้วทางออกของถ้ำคือตรงไหนเดี๋ยวน่าจะตรงนี้เราเหมือนจำได้อยู่นิดๆ
โหท่าที่เรียนได้ Ancient Power Oh my god
โอ้ my god เราแทบไม่ได้เดินเลยเรานี่ละ เฮ้ยโปเกมอนนี้แต่เราไม่เอาไม่ค่อยชอบ โอ้แทบไม่ได้เดินเลยโปเกมอนก็มาเยอะเกิน แล้วก็พ่นลมพิษใส่เลย
อยากได้ท่า Ancient Power
เฮ้ยโปเกมอนแบบนี้บล็อกบล็อกเฮ้ยได้เจอดาร์กไลท์
ฮะต้องคนเจอแต่ตัวดีๆแล้วก็เริ่มซื้อมาซื้อบอลแล้ว
ควิกบอล โอ้หนี หนีเลย
อุ้ย Ultra Ball 750ตอนแรกนึกว่า1,200น้ำซื้อ
เหตุผล ใช่
Ultra Ball ไป50ลูกเย่
เก็บตังค์ไปซื้อ Master Ball ดีไหมเนี่ยเจอแต่โปเกมอนตำนาน
คือ การ
ฮะ
เราซื้อ Ultra Ball ไป50ลูก
โอ้โหเดี๋ยว1,200 Ultra Ball 1,200ป่ะ
ไม่750
750คูณ50 71
30,000อะ30,000
โอ้โหใช้ตังค์30,000ด้วยวัว กวนปลาแหวนนะ อีอี
เกมเรารวยมาก วงเล็บนะเกม
ขนาดจะออกจากถ้ำก็เจอโปเกมอน ในถ้ำนี่มันคือนรกจริงๆ
ไม่น่ารกมันดีอ่ะมันมีโอกาสเจอโปเกมอนฟอสซิล เราจำได้ตอนเด็กเราเจอซุยซุยเพราะฉะนั้นเราจะหาซุยซุย
อ๋อ ที่คุณเจอซื้อคุยแล้วเผลอออกอะนะ
ไม่ได้ออกหลุด
เออเลยหลุด นะเลเซอร์รีบ
แล้วตอนนั้นจับได้แล้วไงแต่ว่าหลุดโคตรเสียดาย
คนเราว่า
ถ้าตอนนั้นถ้ามี auto save นะเราจะรู้สึกดีมาก
เราไปฟาร์มให้ทีเลยดีกว่า เราขี้เกียจรอที
มันจะเข้าไปดีทีอยู่
เนี่ยถึงยิมน้ำแล้ว ซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมจะทำ สู้ยิมน้ำเลยเพราะเราใช้กระธาตุพืชไง ธาตุพืชชนะธาตุน้ำ ธาตุไฟชนะธาตุน้ำแล้วก็ไปสู้เลย
นะธาตุไฟชนะธาตุน้ำ
ใช่ มันเป็นตำราของตีตาเซ <laughs> มาธาตุน้ำ easy easy one shot ได้แน่นอน
ตรงนี้ต้องมีซุยซุยอยู่แน่เลย
คอยดู one shot ได้แน่นอน นี่ Razor Leaf ตู้ one shot
เฮ้ย
ตำนานเนาะ อะไรอะ คาสิโน ticket
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ตำนานแต่ว่าดีมาก
ไม่รู้อะเราได้คาสิโน
เอาต้าบอกไป
คุณเจอตัวอะไร
อ่ะเดี๋ยวคุณดูถ้าเราจับได้แล้วกัน
โอ้ยมักเกบามมักเกบะเกนเกบะกันกันโอ้ยมักเกบะ
ติงก็เยา
Razor Leaf easy one shot ได้อะ
โอ้ยยากอ่ะ หนึ่ง โอ้กิ้งหนึ่งรอบทุกครั้งเลย
เอามาแทน Horn Attack แล้วกัน
หนึ่ง สอง สาม ติดละคุณดูทีมแล้ว เอา
เฮ้ย
เว้ยมาเก็ตบามาเก็ตบามาเก็ตเตละ
ดูไม่ได้อะมันนั่นเนี่ย เอ้ย อันนี้หรือเปล่า เอ้ย หน้าจอการอัดมันบังนะดูไม่ได้
เคย
คุณได้ตัวอะไรอ่ะ
Small แหละ
เฮ้ย อย่างดีเลยตัวนั้น ได้ไงอ่ะ
คาบิคอนอ่ะ
อือฮึ
คาบิคอนคาบิคอน
กาบิโก
มันคือคาบิคอน
เดี๋ยวนะ
อ่า <laughs>
ฮะ อะไรเรายังไม่ได้พูดอะไรเลย
ป้าป่า
โอเค โอเค
สงสัยคิด
โอเค ผจญภัยต่อเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เราไม่มีหน้าที่อะไรที่จะต้องทำในเมืองนี้แล้ว เพราะสู้ยิมก็เสร็จแล้ว ไปผจญภัยต่อ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ต้องคุย ไปราวห้า
อุ้ยก็จะเรียนท่าโจมตีหน้าตา
ฮะ
อาคาราเซมเพิ่งเรียนท่าโจมตีได้
โอ้โห มังกี้เหรอ สู้ไปก่อนเพราะว่าทีมเราจะได้อัพเวล
โอ้ยมาเก็ตปามาเก็ตปามาเก็ตเอลล่า
วันนี้คุยแล้วได้เลย แกมล็อกเก็ตบอก เขากำลังยุ่งอยู่ อย่ามา
ทีมเรา มีสี่ตัวแล้ว
มาไปได้เลย ราวหกแล้วเอา
ทีมเราไม่มีค่าของหนู
โอ้โคตรคิดถึงเลยอะเมืองเนี้ยเมืองพวกเมืองน้ำอะ
นะ
อุ๊ย วันช็อตปิกาจูได้โอ้มันเก็บบาร์มากเลย
อูเรียนมักจะปา
สู้หน่อยแล้วกัน ฟาร์มเวล มา ตึง ตึง ตือดึง ตึง เขาใช้อะไรมังกี้
คุณถ้าเราไปถึงผีแล้วเราจับตัวอะไรดี
อะไรนะ
ถ้าเราถึงตึกผีแล้วจับตัวอะไร
มารัวซึ่งเรามีโปเกมอนในดวงใจอยู่ เราอยากจับแกตตี้ เราชอบมากๆ
ตรงเป็นโซนธาตุน้ำอ่ะทำไม พอชนะจริงๆมันจะไปเจอโซนที่ยิมเป็น
มารู้ เอนเชียลเอ็ดเลยเรียบร้อย อ่ะ ของนี่เหรอเนี่ย นึกว่าของ โปเกมอนหลักโล รูม
ดับเบิลคิก
ปลัก ปลักเหรอ ปลักคือท่าอะไรไม่รู้แทนท่าฟอร์เซอร์
เสียปลั๊ก
เสียปัก มา คนนี้
วิเราเจอนกธาตุน้
คนนี้ใช้บัตเตอร์ฟรีอยู่นะ Razor Leaf ไปเลย โอ้โห
ำแล้วว่าโซนแรกๆคุณน่าจะสบายสบายเลยธาตุพืชมันเหมาะกับโซนแรกมาก
ใช่
ธาตุหินธาตุน้ำ
เฮ้ย เราจะแพ้บัตเตอร์ฟรีจริงดิ
ธาตุสายฟ้า อ๋อคุณอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ บัตเตอร์ฟรีเวล20อย่างโหดเลย
คุณอยู่ก่อนยิมสายฟ้า
ใช่อยู่ก่อนยิมสายฟ้าถ้าไป
ชนะยิมน้ำแต่ไหนเนี่ยอืม
เมื่อกี้เอ๊ะ ตาย
ตรงนั้นได้เวลเยอะนะบัตเตอร์ฟรี
อือฮึแต่ว่าเราไม่สามารถสู้ได้
เราวัฒนาการจากบัตเตอร์ฟรีเนี่ยแหละไอ้บลัสเคนเรา
อืม
บลาซีเคน
speedrun เลยแล้วกัน ตึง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 
บลาสเคนเวล39ว้าว เฮ้ยคุณ
ฮะ
เราเจอยิมพิเศษเราต้องจับละ
เจอโปเกมอนอะไร
เดี๋ยวคุณดูในทีมเรา
เราดูในทีมถึงไม่ได้อะ
มาจากสปองบ็อก คุณดูเลย
เราดูไม่ได้
มาจากสปองบ็อก อ๋อ อ่างั้นเดี๋ยวคุณดูในไลน์นะ
อ่ะคนแป๊บนึงเผื่อดูได้รอแป๊บ อ๋อโอเคส่งมาในไลน์แล้วกัน You think I'm lost falling apart but you are right so ready for you about you เฮ้ย SpongeBob SquarePants คุณได้ SpongeBob SquarePants อย่างนั้นเหรอเนี่ย เออแป๊บนึงแป๊บนึงขอแป๊บนึง เราขออ้าวสู้ไม่ได้แล้ว ขอสู้ก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้สู้ไม่ได้แล้ว
คุณวิธีข้ามเทรนเนอร์คือยังไงรู้ไหม สมมติว่าเทรนเนอร์อยู่ในทุ่งหญ้าใช่ไหม
ยังไง
ก็เราก็ต้องรีบวิ่งไปแล้วถ้าโปเกมอนมันเจอโปเกมอนอ่ะมันก็กำลังซูมหน้าจอเข้าใช่ไหมให้รีบวิ่งผ่านเทรนเนอร์มันจะเป็นวิธีผ่าน
อืม อ๋อ เราสามารถสู้เลยใช้ Razor Leaf ได้
คนนี้ไงที่ใช้แต่เมจิกคาร์ดแล้วตัวสุดท้ายคือเกลาดอน
อือฮึ
อ๋อ
เอ้ยเจอสโลโป๊ก แต่ไม่
ไม่ใช่ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่สอง
อือฮึอ้าว มันเปลี่ยนแล้วเหรอ
เออ
อืม
โอ้โหเกลาดอนยังโหด
อืมไม่ต้องฮิวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเรามาสู้เลยดีกว่า
เราเกือบตาย เคสเกือบตาย
อืม
อ๋อมันเป็นตัวสุดท้ายนั่นแหละคุณแต่ว่าเทรนเนอร์มันเอาออกมาก่อน
อืม โอเค เรา11 อ้าว เดี๋ยวนะ
ไม่เก็บบอมเก็บบอมเก็บเวลาโอมีโอเว
อ้าว อันนี้ไม่ใช่ยิมเหรอเนี่ย
ขอเพิ่ม
เรานึกว่ายิม แต่ก่อนมันเป็นยิมนี่น่ะจำได้
คุณยิมมันย้ายไป แถวแถว ก่อนทางเข้า
อืม อืม เดี๋ยวนะ
เออคุณคิดเหมือนเราเลยตอนแรกแล้วก็ไปตรงนั้น
อืม นี่หรือเปล่ายิม อ๋อ เจอยิมละ
ถึงตึกผีแล้ว
เอ้ย ยิมอะไรอะสายฟ้าเหรอ
อืมใช่
อ๋อ เฮ้ย พืชลองดูก่อนดีกว่า
เฮ้ยเราดู แรปปี้ แรปปี้
พืชชนะสายฟ้าปะเราไม่แน่ใจ
ไม่รู้อ่ะไม่มีใครชนะใครมั้ง
อืม
เราถึงหมู่บ้านลาเวนเดอร์แล้ว
เฮ้ย เราใกล้จะถึง คุณแล้วมั้ง อ๋อ ยังไม่ใกล้
นี่เขาเรียกพันปลาดาว เราเก็บไว้ในโปเกเด็กไม่พีซีสิ
อืม ปลาดาวสปอมบ็อกซ์ควาพันส์ มันช็อตโวทอมได้
ถึงเวลาตะลุยตึกผี
โอ้โหโวทอมเวล30ตาย เอาพีเจียนมาฮะ
คุณตึกผีสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
จริงเหรอ เฮ้ย ต้องไปดูหน่อยละ
เออ วิเราเจอไอ้ตัวเนี้ย
ตาย อือฮึ ลาคอส
เอมเบอร์ เราจำได้ชั้นบนสุดจะเป็นโซนแก๊งล็อกเก็ต
อือฮึ ตายหมดเลยอ่ะ
ทำไมเราไม่เจอตัวที่มีเมกาบลัสเคนติดอยู่ในตัวเลย
อืม อืม
อะไรอ่ะอ๋อตัวนี้ ตอนเด็กเราคิดว่าธาตุไฟชนะธาตุผี
อืม ไฟ
หรือถูกแล้ว
อ๋อ ไม่รู้
ถูกแล้วหรือเปล่า
อ๋อลีเกอาโดโน
เรียน
อา เอารีไวท์มาหน่อยแล้วกัน ซื้อรีไวท์
ค่ะตัวนี้เร็วขึ้นทั้งทีม เอ้ยเราเจอไอ้คู่แข่งแล้ว
เออ รีไวท์โอเค เรียบร้อย เราไปสู้ยิมก่อนแล้วกัน
เราสู้กับคู่แข่งแล้วล่าสุด
อ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห
โอ้โหคู่แข่งอย่างโหดเลยคุณ
อ๋อ
เออมันมีพีเจโตเลเวล32เป็นตัวแรก
อืม
แล้วลองคิด starter มันจะเวลเท่าไหร่
เยอะ
นี่ starter มันจะไม่วัฒนาการเลยคุณ
อืม โอ้แล้วเราดันมาเกิด
ได้ไม่ต้องแรง
เมืองอันนี้ด้วยอ่ะยิมน้ำอ่ะ
คุณต้องฮิวก่อนถ้ามันเป็นพิธีคุณถ้าคุณมาถึงเมืองคุณต้องฮิว พิธี
อ๋อ
วัด คุณมันแฮกมันมี ซินิกาเมะแล้วมันก็มีชอแมนเดอร์ด้วย
ใช่ไหมคะเออมันมีสอง starter
เดี๋ยวเราว่ามันมีสามใช่ไหม
อืมอาจจะใช่ อาจจะมีบอบซองผุดมาตน
แล้วว่าที่เขาถ้ามันเป็นสามจริงเออจริงด้วย มันเป็นสามคุณ
อืม
เราคิดว่าเรารู้แหละทำไมมันเป็นสาม
ทำไมอะ
เพราะมันอาจจะไม่ได้ตั้งค่าไว้แบบสมมติ ว่าเราเลือกธาตุไฟตอนแรกมันก็จะเป็นธาตุน้ำใช่ไหมแต่เขาเหมือนขี้เกียจใส่สคริปต์มั้ง
อืม
ก็เลยทำ
อืม เดี๋ยวนะคุณเราขอถามเพื่อความเช็ครอบคอบอีกรอบ เออแมปนี้ไม่มีไอ้ที่เป็นโปเกบอลเก็บตามพื้นใช่ไหม
ไม่มี
โอเค คิดละ
คุณเราเจอแกสลี่เวล23
อุ้ยอยากได้แต่เดี๋ยวเราก็ใกล้ถึงแล้ว วัวตอม
เรายังไม่รู้เลยเราอยากได้โปเกมอนธาตุผีตัวนึง เราเจอแก๊งล็อกเก็ตแล้ว
อืม แข้งโลแคท ไมสเตอร์เฟีย
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ไอตัวนี้มันแค่เท่ในโปเกมอนอินฟินิ t ฟิวชั่นแต่ว่าในนี้มันเท่
อืม
มันไม่เท่เลย
แป๊บนะเราว่า Max Revive โอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะ แป๊บนึง
โอนิก
ขอไปค้นหา
หัวหน้าแก๊งล็อกเก็ต
ขอไปค้นหาข้อมูลก่อน
เลสคิก
Electrical Type โปเกมอน
โกเลมโหทั้งทีม
ขอไปค้นหา
คุณหัวหน้ายิมมีโกเลมด้วย
อืม
สนอแลก ฉันเลือกมา
โอ้โห
กัดมัน โอ้โหสนอแลกกระจอกเลย แล้ว
<laughs> เราสู้ไม่ได้อะ โอ้ลืมอีกแล้ว
ลาสเทนออกมา จัมโบ้
เราว่าเราต้องไปฟาร์มเวลให้ดีกว่านี้ก่อนที่จะมาสู้ ยิมนี้
นิโดคิง เราตีสองทีนิโดคิงตายอย่างโหดเลย
อยากให้มีโปเกมอนในชีวิตจริงอะ
เออคุณคิดเหมือนเราเลย
เราชอบโปเกมอนมากแล้วถ้าโรงเรียนพวกเราแบบ ไม่ถ้าเป็นโรงเรียนฝึกโปเกมอนอย่างเงี้ย
คือว่าสิ่งที่เราคิดคือเราคิดยังไง
คืออะไรไง
แบบ เออแต่ละห้องจะแจกโปเกมอนเด็กคนละหนึ่งตัวเหมือนในเรื่องโปเกมอนเลยแบบที่เราคิด เออรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันจะเจ๋งมาก
อยากให้มีโปเกมอน
แล้วอนาคตพอเราเอาเงินรายได้มาระดมทุนสร้างหุ่นยนต์โปเกมอนทั่วโลก
เออจริง
เดี๋ยวคุณคิดจริง
อยากให้มีโปเกมอน
ตอนเด็กเราบ้าแบบนั้นเนาะ เรา ตอนนี้ก็เฉยๆ แต่ถ้ามีจะดีมาก เพราะฉะนั้นเราต้องขอร้องอีลอนมัสก์ให้ลงทุน
อีลอนมัสก์ทำหุ่นยนต์โปเกมอน อีลอนมัสก์เย่โอเคคนเราว่า20 นาทีแล้วเราตัดจบแค่นี้ดีกว่าแล้วเราไปฟาร์มกัน
อุ้ย
โอเคก็อย่าลืมไปกดติดตามกันใน Friends Channel พิกเกมแล้วก็สโคปเซตอีดิทที่ ตัดต่อคลิปหนึ่งให้ โอเค
แค่คิด
บ๊ายบายไอคลิปเดียว ปูด